ก็สวัสดีครับพบกับผม TEEDED NINJA นะครับกับทีเด็ดบอลสกอร์สูงแรกประจำวันที่ 19 ตุลาคมนะครับ ก็มาสรุปผลทัศนวิจารณ์ให้ไปเมื่อวานครับในคู่ราซิ่งเก้งครับเปิดบ้านรับการเยือนของเวสเตอร์โรนะครับ ก็มีสกอร์ในครึ่งแรกไปถึง 6 ประตูเลยทีเดียวครับเมื่อวานครับก็สำหรับใครที่ตามก็รับทรัพย์กันไปเลยนะครับ สำหรับบอลคู่นี้ครับ ก็มาดู ทีเด็ด ทัศนวิจารณ์ที่จะให้ไปในวันนี้นะครับก็ พาไปดูในรอบ ตีหนึ่งครึ่ง นะครับในลีกสวิสซูเปอร์ลีกครับในคู่ระหว่างลูเซิร์นนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของ เซนเกาเลนนะครับก็ มาดูสถิติของบอลคู่นี้กันนะครับ บอลคู่นี้ครับ พบกันมานะครับ5นัดหลังสุดนะครับ ออกสกอร์สูงแรกนะครับไปถึง5เกมออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป4เกมครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านลูเซิร์นกันครับ เจ้าบ้านลูเซิร์นครับฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับออกสกอร์สูงแรกไป4เกมและออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป2เกมนะครับ ส่วนฟอร์มของทีมเยือนนะครับ เซนเกาเลนนะครับ5นัดหลังสุดนะครับ ออกสกอร์สูงแรกไป5เกมและออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป4เกมนะครับ ขอมาดูตารางคะแนนครับ เซนเกาเลนนะครับ หลังอันดับ4นะครับ แข่ง11นัดชนะ5เสมอ1แพ้5ครับได้20เสีย16ส่วนลูเซิร์นครับหลังอันดับ8นะครับแข่งไป10นัดครับชนะ3เสมอ3แพ้4ครับได้14เสีย13นะครับ ก็มาดูแฮนดิแคปบอลคู่นี้ครับ บอลคู่นี้ครับแฮนดิแคป เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับ ส่วนสูงเต็มเวลาครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ตอนนี้ไหลไป3ควบ3ครึ่งแล้วนะครับ ก็บอลคู่นี้นะครับ เจ้าบ้านลูเซิร์นนะครับก็เป็นทีมที่ชอบทำประตูทีมคู่แข่งได้นะครับแต่ก็เสียประตูให้ทีมคู่แข่งได้บ่อยเหมือนกันครับส่วนเซนกอเลนนะครับถือว่าเป็นทีม ระดับต้นๆของลีกนี้เลยทีเดียวครับก็ชอบทำประตูได้เยอะนะครับ แต่ช่วงหลังก็มีหลังรั่วนะครับก็เสียประตูให้คู่ต่อสู้ไปเยอะเหมือนกันนะครับ บอลคู่นี้ครับน่าจะเปิดหน้าแรกกันอย่างสนุกนะครับ น่าจะมีประตูเยอะนะครับ แต่ผมมองไปที่สูงแรกนะครับ1เม็ดลุ้นเม็ดที่2นะครับก็ หากไม่มีประตูในครึ่งแรกนะครับก็ให้ ย้ำสูงครึ่งหลังไปนะครับ จะย้ำเอาทุน คืนในสูงแรกหรือว่าย้ำ ทบไปเอากำไรเลยก็ได้นะครับก็เราการันตีว่ามีประตูแน่นอนนะครับหากครึ่งแรกไม่มีประตูนะครับ ก็ฟันธงไปที่สูงแรกนะครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับ ก็สถิติเราก็เข้ามา9วันติดแล้วนะครับ ก็เราก็ จะพยายามครับ เก็บสถิตินี้ไว้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับใครมีทีเด็ดอะไรนะครับ แนะนำกันมาครับ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ครับ ก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เราจะพาเข้ากลุ่ม VIP รับนำเล่นฟุตบอลฟรีครับ เข้ากลุ่มแบบไม่เสียตังค์อะไรนะครับ ก็วันนี้ครับเฮงๆรวยๆทุกท่าน สวัสดีครับ